ออย Herbal Body Cream ผลงานวิจัยสูตรครีมนาโนเทคโนโลยี ผลการวัดอนุภาคขนาดเล็กระดับนาโน เพียง 142 นาโนเมตร ทำให้นำส่งสารผ่านผิวหนัง พร้อมออกฤทธิ์ไปถึงตำแหน่งที่มีอาการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งอนุภาพนาโนจะค่อยๆปลดปล่อยสารสำคัญให้ออกฤทธิ์ต่อเนื่องและยาวนาน ความภาคภูมิใจด้วยรางวัลนักประดิษฐ์หญิงยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อน ประจำปี 2020 และ 2021 จากการแข่งขันนวัตกรรมการประดิษฐ์ระดับนานาชาติ จัดขึ้นในเมืองโตรอนโต ประเทศแคนาดา 2 รางวัลเหรียญทองจากผลงานนวัตกรรม ครีมนวดแก้ปวดสมุนไพรไทย โดยใช้นาโนเทคโนโลยี จากการประกวดงานนวัตกรรมที่ประเทศโรมาเนียและแคนาดา ร่วมกับรางวัลพิเศษสำหรับนวัตกรรมยอดเยี่ยม ดร.ออย Herbal Body Cream ได้ยื่นจดสิทธิบัตรผลงานวิจัยนวัตกรรมเป็นที่เรียบร้อย ดร.ออย Herbal Body Cream ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับสากล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคุมคุณภาพโดย สถาบันวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ดร.ออย คัดเลือกวัตถุดิบสมุนไพรออร์แกนิกคุณภาพสูง ที่ได้จากผืนแผ่นดินไทย ดร.ออย Herbal Body Cream มั่นใจด้วยคุณสมบัติพิเศษเหนือระดับ สูตรเย็นก่อนร้อนนาน ออกฤทธิ์เร็ว และยาวนานตลอดวัน ปลอดภัย มีเลขที่จดแจ้งถูกต้อง ส่วนประกอบจากธรรมชาติแท้ๆ เนื้อครีมซึมไว ไม่เลอะติดเสื้อผ้า กลิ่นหอม สูดดมชื่นใจ รู้สึกผ่อนคลาย สบายผิว พร้อมช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ดร.ออย Herbal Body Cream